ชาวอันลาน้อยนั่น
แบบว่าหลายๆหลายๆคนนี่เชียร์ให้พ่อตู้เอากับสาวหล้าน้อยนี่
มันสิไปใช้เราเที่ยวอยู่หั่น เออ
เอ
หลายคนอยู่เสียใส่ตัวเนาะ
อ
เออหลายคนแล้ว
อืม
เที่ยมาให้เอาชาวละน้อยนี่เป็นเมียนั่น
คาแต่ว่าสาวหล้าน้อยบ่เอาเดะนี่
มันหักชาวละน้อยบ่เอาข่อยว่าว่าเราว่าคือกันกับผู้เว้ากินนี่นั่น
เออ
ไปโลดหนาเราว่าเออ
อืม
หลายเทื่อหลายทีกับมีบาทหนึ่งเฮาว่ามันถือหูมันกับ
โอ้ เอฟ ซี น่ะเชียร์ขนาดเนาะ
เออ บ่แม่นนั่นไดหากข่อยว่าโอ้ยบ่อยากไปนะว่าไปแล้วหมู่บ่มักบ่ฮักนี่
อืม
ป้าเราว่ะ เออเฮ็ดหยังคือกันเด้อเราว่ะหลายเทื่อแล้วก็บ่ทนเฮาแหละเราอ่ะ
อืมบ่แพ้
โอ้ย
สไตล์แบบบ่แพ้ซูชิจังซี่บ่เขาอะนะ
อืม
บ่แพ้ซูชิบ่แพ้ไปหาเรื่อยเนาะ
อันนั้นแหละจังว่าดุและดีชูชีและได้แต่เนาะเฮาก็บ่หานเนาะ
อืม อืม
มักหมู่ก็สิเว้าแล้วก็บ่แม่นเว้ากับหมู่ดอกคืออันตู้พายนั่น ไปมื้อตะมิดไปกินแกงหน่อไม้แม่นบ่ปะแพ้แม่นแบบว่าลืมแพ้เอาแพ้แม่นบ่
อืม สูตรมัน
บัดเอาแพ้มาแล้วบัดนี้บัดนี้ลืมกับไผกับไผราคาละหลายไปห้าพันกีบยังไปเอา
เออ
ขึ้นไปเอาเนาะ
เออคอยนั่นเชิญโย บ่ได้เว้าแล้ว คือกันกับชุมมาปัวคนนี้คอยให้ผู้ว่าผู้ชองว่าบ่จักชิบว่าไผครับ
เออ
ให้นะบ่ได้ให้แต่ตู้พายแล้วบ่จักว่ามันนั่น มันอยากถืออยากใช้นะโอ้ยคอยบ่ได้นั่นได้ เรื่องแพ้คอยสิแต่ทุกเพียงในเฮือนคอย
อืม เออ
อืม
แบบสูตรเพิ่นน่ะเนาะแบบลืมนั่นลืมนี่หั้นนะ
เพิ่นมีแผนจากมาพบผู้สาวจังตู่เนาะ
อืม
สูตรเป็นแผนเพิ่นแค่แน่มาเรื่อยบัดนี้
ฮัลโหล
เออสบายดีพ่อใหญ่สบายดี
ป๊อเสียง
โอ้
โอ้เมาหรือบ่
ป่านนี้อย่างงี้เสียงปากเสียงเว้าเนาะ
เป็นไงได้เมียบ่
สิได้ไผยังบ่ทันไปเอาใส่เว้า คันได้แล้วข้อยก็โทรหาเจ้าแล้ว ยินบ่
บ่ได้ไปเช็ดโบนบ่
ว่าพังเบิ่งว่ามื้อฮื้อสิไปในมื้อวันพฤหัส ไปก็เห็นแล้วแหละลงชิปเจ้าเบิ่งแล้วแหละ
เขาไปปวดบ่ปวดไปปวดเจ็บหมดลูกเขาไปปวดหรอบ่
เออได้เมื่อแล้วเมื่อมื้อนี้แหละคนเมื่อชงอยู่อัน คิวรถมื้อนี้แหละ เมื่อแล้ว
ดีหรอบ่
ดีแล้วดีแล้ว คอยเอาหวานเอายาให้เราเมื่อต้มกินเลยฮะ
โอ้เขาไปจะคนน่ะ
ไปกับผัวมันนั่นแหล้วไปสองคนกับผัวมันแล้ว
คนอยู่แขวงใดหาอยู่เมืองหลวงบ่
บ่เช้าแล้วมันเบิดอันนั้นแหละ มันหดเขาแล้วมันก็เช้าแล้วว่าหมดลูกนี่มีหยัง มันเข้าอู่แหละ
คนอยู่ อยู่บ้านในเมืองได้หา
อยู่อันเชียงขวาง
อืม
โอ้มาใกล้ขนาดเนาะ
โอ้ยแต่ค่ารถมากะล้านปลายเลยช่องผัวเมียเขานั่นผู้หนึ่งเจ็ดแสนพุ่น
อืม
เพื่อฮอดบ้านเฮานี่
มาไกลแล้วเชียงขวางเนาะ
เออ
เอาคือขี่รถจักรมาเนาะเอารถจักรไปก็รถจักรรถสบาย
เออ เห็นบ่
จักก็ฮอดนะ
เห็นบ่พากันนั้นมาให้กินแน่ พาข้าวจี
โดยโดยโดย
พาข้าวจีก้อนใหญ่นะมาให้แน่กับนมนั่น
โดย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 
พากมาให้แน่จักสองสามก้อนนี่สิกินอยากกินข้าวจีก้อนใหญ่นะอยู่เวียงนี่มันหลายมันอันนั้นแท้
เออเพิ่นอยู่เวียงเนาะ
อืม ฝากมาให้กินแน่จัก
ก็จีเวียงหลายก็จีเวียง
อ่า
อันรอถ่าเนาะ
เออเออรอท่าบ่เป็นหยัง
บ่ได้บอกเขาหาเมียบ่พวกไทยเชียงขวางมันบ่ได้บอกเขาหาเมียบ่
โอ้ยเราอ่ะเขาไปทำงานเบิดเราว่าเบิดผู้ชาวนะครับ อันการว่าอยู่ในเฮือนมีแต่ผู้เฒ่าบ่เอากะยาพอเอ้ยเราอ่ะ อืมมันบ่อึดดอกเราอ่ะผู้ เขาไปทำงานเบิดเราอ่ะ
ผมไม่ใช่จะได้ ผมไม่ใช่จะได้ผู้เฒ่า เอามาเป็นเมียเอาผู้สาววันนี้นี่
เอาธรรมดาแล้วเฮ้ย
อายุสิบแปดสิบเก้านี่นะสิบเจ็ดสิบแปดนี่นะบอกเราเด้อ
เออเอาไปไปยังผู้เฒ่า โตก็เฒ่าแล้วเมียก็เฒ่ามันสิใช้ไผได้ก็เอาผู้หนุ่มและผู้เฒ่าเอา
นี่นะ
อืม
ดำหน้าข้าวเบี้ยมันก็ อ้าปากทั้งมาทั้งเล่าเลยมันบ่ได้
โยธรรมดาแล้วของแนวคนเฒ่าเฮ้ย
เอาลงสิบ หกสิบเจ็ดปีนี่นะบ่บ่ได้ผู้เฒ่าบ่เราเด้อ
เออที่เอามุงนี่ละขัน ขันชุงชุดกับเช้านะ
เออ ผู้เฒ่ากับผู้นี้นมใหญ่ผู้นี้นมใหญ่แล้วเจ้าน่ะเกี่ยงกับเขาเลย อายุของเจ้า
แม่นความแหละเอาเอาผู้หนุ่มใหญ่เนาะ
เดี๋ยวถ้าเชียงขวางนี่จะไปเอามาเห็ดเมียได้เด้อ
มันจะให้ลูกมัน มันนอนไกลวังชอกหนึ่งกับลูกมันก็ดึงดึงไปใช้รถเนาะปากลูกนั่น
โอ้น่ะ
มันตือว่าจนคิดเห็นเจ้าภาพเนาะ
คนทางเชียงขวางนี่อย่ามาเห็ดเมียได้อย่าอย่ามาเห็ดเมียได้เด้อ
นมยาน
มันเป็นอย่างเฮ้ย
อันที่หนึ่งสุภาษิตว่าเคยใต้ไพ่เหนือหนนะ
เออเออเอออย่าแล้วฉันตะกี้ว่าจะเอาคนไหน
ที่สองแล้วเขามุ่งมันน่ะแข็ง
เออ
เขามุ่งมีน่ะแข็ง
เอาแล้วช่างช่างว่าวแท้
แข็งคือกระปั้นนี่เลยคือกระปั้นนี่นั่นน่ะ
เอาแล้วช่าง
มันบ่อ่อนนะไม่บีบเบิ่งสิอ่อนสินวลนี่บ่เลยแข็งกี่เลยอยู่แล้วก็มุ่งหีนั่นน่ะ
เจ้าบีเบิ่งแข็งบ่ โอ้ยาแล้วคันว่านั่นนั่นก็ได้ว่ากระมุมอ่อนคือทนคนสวรรค์นี่
เฮาสิไปอยู่ หรือเฮาสิไปหอดเราก็เจ็บขโมยมาพี่ไหน
โอ้ยจ้าจ้าจ้า จักหน่อยเลย
จะต้องได้ต้มน้ำร้อนใส่ถุงน้ำมาหุ้มขโมยเจ้านี่เจ็บไหน
คือสิโหด
โอ้
ผู้ใหญ่เอ้ย
<laughs> ว่าเรื่องเป็นตะนายแท้นี่นั่นยาแล้วฉันบ่เอาดอกเมียชาวเชียงขวางนี่
เด้อนี่แหละบ่แม่นว่าตั้งเว้าเด้อนี่แหละ
ยันเจ็บ เออเออ
ถือมาหลายๆคนในคนนั้นไม่นะ
อืมอืม
ขโมยแข็งหมดน่ะ
โอ
ธรรมดาขโมยหมีมันสิอ่อนๆนุ่มๆบ่แม่นบ่ล่ะ
้ เออโย
อันนี้บ่แข็งเลยอยู่กับปั้น
แต่เก่าขโมยมันยิงมันละอ่อน
คือกระโปงมะพร้าวนะที่ว่า
เออ
รุ่นกระโปงมะพร้าวแล้วมันอ่อนมันนวล บ่เท่านั้นล่ะ
โธ่
ฮะ
เช้าเช้าฉันบ่เอาดอก
โหดเอาโมโหดไปแหงเลยเนาะตอนนั้น
ถ้าเจ้าบ่เชื่อคนนี้พิสูจน์เบิ่งโลดเด้อ
เอาเลย
ถ้าว่าสาวมาใส่อยู่นำห้าง
พิสูจน์อีกบัดนี้
มาแต่เชียงขวางบ่ซั่นน่ะจะเลื่อนกล้วยก็ใส่ลงมาทั่วนะ
โธ่มันก็หลายแล้วผู้ชาวห่าน ผู้ชาวเชียงขวางอายุสิบเจ็ดสิบแปดก็มีได้
คอยว่าจะเจ็บขมุมเป็นอาทิตย์พุ่นแล้วฮะ
อืม หากแต่ข่อยก็บ่ทันได้ไปบีบเบิ่งจักคนดอก หากมีอยู่ผู้ชาวเชียงขวางมานี่
ทักมาแล้วว่าเนาะ
อืม
คอยเว้าไทบ้านน้องให้อะนะว่าเราบ่เชื่อข้อยได้
ทักมาแล้ว
เกือบได้ข่อยเกือบพิษได้กินนี่ได้
คอยบอกว่า คนสุดท้ายเดี๋ยวนี้เราตายแล้วแต่บ้านน้องให้มาอยู่อย่าง
ผู้ชาวเชโปนมันว่าอยู่เชโปนนอกจากมันอยู่เชโปนจะมันอยู่ไส มันว่ามันมันอยู่มันอยู่ในสวรรค์นี่
ตายแล้ว เพิ่นเจอมาโอ้ยแม่น
โทรมาบ่ตุ
ชื่อมันก็ชาวก่อน
ของกูแท้ๆเนาะเพิ่นว่าซั่นกูบ่เชื่อ
โทรมาบ่
ฮะ
มันก็เจอ
โทรมาบ่
โทรมาแล้วมันให้ข่อยลงไป
แต่เดียวนี่เพิ่นว่าอยู่ แน่
หามันมันว่าอยากได้กับก็ข่อย
ยังเกิด ค่อยหน้ามันจะยังบ่จวดเขาว่า
บัดข่อยถามก็คักชื่อไปก็เป็นผู้ชาวอยู่ในห้าน
โอ้สาวห้าน
เขาว่า
ผู้ชาวห้าน
เขาว่า
ปาด
ขโมยกระปูมะพร้าวอะนะ
มันนี่ข่อยถามมันหมอผู้ผู้
อย่าไปเฮ็ดเด้อเก่งแต่เด้อ
ส่งเบอร์มาให้ข่อยนั่นแหละข่อยถามหมอนั้นมันถามเขาคักๆแล้วผู้ชาวอยู่ในห้าน
โอ้
ผู้ชาวเราถึงหักจักแม่นเชโปนจักคนใช้แล้วหักมันเอามันขายชื่อขายเชียงมันมัน มันว่ามันขายอันคนเชโปนหั่น
อื
มันว่าข่อยอยู่เชโปนมันว่าอืมนี่นะแท้มันก็สิอยู่ใช้มันก็
ม
เว้าได้ได้เนาะของขาย ชาติขายเช่นบ้านหมู่ นี่นะอันนี้คือกันละ อันผู้ผู้นี้บ่ให้เอาอันคนเชียงขวางนี่
โอ้ถ่ายคลิปว่า คลิปวิดีโอบ่
อืม
ลงคลิปวิดีโอบ่
เมื่อใดสิส่งข้าวจีก้อนใหญ่มาให้กินนี่ สิรอท่า
เออบนต้นนี่แหละบนต้นนี่แหละจอมันก็ฉี่ก็ได้
บ่โดนละ อ่าน้ำนุ่มพร้อมได้เด้อบ่แม่นสิส่งแต่ข้าวจีได้เด้อนุ่มพร้อมได้ อ่า
เด้อเด้อเด้อ อืมฝาก
ส่งมาโลดน้ำอัน
เอ่อวงเวียนเซโน่เนาะ
เออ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 เอาอยู่โรงเรียนเชโน่แหละ บ่อนนั้นไปเอาอัน คลองนั่นแหละ คลองนั้นรถ
อนุชิตบ่ อนุชิตบ่
เออเอออนุชิตอันวงเวียนเชโน่นี่นะบ่อนเจ้าภาคคลองมานั่น
อนุชิตเนาะ
เออเออเอออนุชิตเชโน่
อันนั้นว่าผู้ชายเขามุมแข็งหันลงคลิปเลยเด้อ
ใช่
ผู้ชายเชียงขวางเขามุมแข็งหันเด้อ
บ่เอาดอกกันเจ้าเว้าในนั้นบ่เอาดอกญาติญาติบ่มีแนวห่ม คอยประคนให้ดูซ้ำ
ว่าแท้แล้ว เออเจอดีแท้แล้วแหละ
อืมอืมแน่นละ
ลองเบิ่งอย่างบ่เชื่อเด้อ
บ่บ่บ่เอาดอก ขมุมแข็งบ่เอาดอกข่อย
ข้อยเจอมาหลายคนแล้วเอ๊ะ
โอ
แบบนี้เฮาก็ปั้นเจอก็ปั้นนะอยู่ก็ปั้นอยู่ก็ปั้นนี่นะ
้ โห
ข้อยเจ็บเป็นอาทิตย์พุ่นน่ะเจ็บขโมมนะ
เออเฮาบ่
อืม
เฮาต้ม
ใหญ่แล้วมันหูรีบมันเอ้ย
เฮา เฮาต้มมันน้ำร้อนแล้วเฮาเอาแพไปจุ่มน้ำร้อนไป ไปข่มมันก็สิบ่อ่อนแน่บ่
เขาอันนั้นมันเป็นอาทิตย์พุ่นจังไห้
เห็นบ่เขาว่านุ่มมันผู้ชาวมันเป็นแป้งอ่ะเด้เขาเอาน้ำอุ่นได้อัน บีบมันจังแป้งมันแตก
นี่พวกอันนี้ก็พวกมะพร้าวหูใหญ่เด้อ
เอาแล้ว
วีเพิ่นน่ะใหญ่
บ่
ผู้ชูผู้เจ้าจัง
คันฮักคัน
บ้านสีหูก็พูดไปละ
เขาเขาเว้าสู่ข่อยพังจักสิแม่นหรือบ่เขาว่าเบิ่งหน้าผากบัดนี้ของผู้นั้นหน้าผากกว้างของมันก็กว้างคือกันแม่นอีหลีบ่
อ่าก็ยังว่าจะเห็นหีให้เบิ่งหน้าแดนสุภาษิตจะเห็นป้าแม่น่ะเบิ่งหัวแม่มือว่าซั่น
<laughs> ช่างเว้าเนาะโอ้
เอาแล้ว กล่าวว่านาย
อืมอืม
หน้าแดนมันน่ะนะมันใหญ่หีมันก็ใหญ่หน้าแบนจอมจอมสวดจังหมอกแขวสกสว่างมันเว้ยอย่าไปใกล้
โอ้
หัวอันนั้นหน้าผากจอมจอมแขวชี้สกสว่างมันว่าอย่าไปใกล้นะ
โอ้โอ้ อืมอืม โอ้ไปเบิ่ง
ผู้มาฝ้าวเถอะแล้วเจ้า
หาเบิ่งอันผู้สาวก็สิเบิ่งคือจะเว้าหั่นแหละบัดนี้น่ะ อืมจัด
อยู่ไหน
อันหน้าผากชี้จ้อมๆนั่นยาแล้วบ่มีเรื่องหยังเลยเนาะแนวนั้นเนาะ
แขวที่สกสว่างนะแขวที่เจิงๆมันเว้ยอีโพดพุ่นน่ะ
เออ
เห็นอยู่แท้อีโพดนั่นเด้อ
<laughs> โอ้
ไปใกล้มันเด้อ
โอ้
ขโมยขโมยปูมะพร้าวเราเลยหั่นเด้อ
โอ้โธ่
เยอะปูมะพร้าวมั่งเราจ้ะ
เออเออ
เอออย่าไปล้วนกันเด้อรุ่นนั้นเด้อ
บ่
อืม
พูดแล้วว่าที่ขึ้นไป
จักอีบ่หี
คันว่าผู้เช้าวัน
ยิ่งหีมันมีตามลักษณะเด้อหีเด้อ
ผู้เช้าวันปากเชมาฮอดมื้ออื่นนี่ล่ะก็สิยาไปเชโปนนี่สิเอาผู้นี้ คันผู้นี้บ่มามื้ออื่นนี่มื้อฮื้อแล้วบ่ บ่ยะอันนั้นแล้วสิไปเอาผู้ใหม่เอาเชโปนผู้ละ
อ่า
อืมผู้นี้ว่าสิมามื้ออื่นนี่วันที่สามสิบมื้ออื่นนี่
ท่านควายท่าน ขี่ท่านนี้ท่านผู้เดียวได้แม่นบ่ล่ะ
เออ
เอออ่าโอเคโอเค
เออเออโชคดีโชคดีอยู่ดีมีแฮง
เดี๋ยวน่าจะมีเรื่องเราสุดท้ายเด้อ
เออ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 
คักเนอนแล้วเว้าเนาะ
เออ
เนาะคักได้เท่านี้
ชุดแล้วผู้นี้
<laughs>
เราก็ อันนั้นไดเราก็เป็นพลังงานได
มีพนักงานกันอีก
โอ้เป็นพนักงานอยู่
เออพลังงานแล้วพลังงานเก่าเรา ออกกินนั่นบำนาญแล้ว
ที่บำนาญแล้วแม่นบ่เออ
อืมอืม
เราคนทางไหนประตูเชียงขวางบ่
คนอยู่ นี่นะอยู่อัน ดงเห็นนี่
อยู่โรงเรียน
เออบ้านดงกิโลนี่
เอ
เราขึ้นไปอยู่พุ่นเราเป็นพลังงานเราขึ้นไปอยู่เวียง
อ เออไปอยู่พุ่นบัดนี้เนาะ
ดินดอนกาบ่แม่นเราได้ชื่อได้เขาปั้นให้ข้างในได้เรานี่ไหน
เออ
ผู้เขื่อนผู้บ้านนั่นบ่แม่นว่านั่นได้เราเว้า
เออมันก็ดีแหล้วซะเนาะว่าซั่นเนาะไปปันดินปันดอนให้
อืมเราพลังงานเก่าอันนี้น่ะ
อืม
นี่ดอกเรา
<coughs> แต่ว่าเพิ่นออกอยู่บำนาญแล้วเนาะอายุเพิ่นเกินเนาะ
ดีอยู่เราอืม เราโทรมา คนในนั่นแน่นี่เราโอ้ยเราเห็นเบิดเราเบิ่งคลิปพอยนี่แต่ละอันนั้นน่ะคือกันกับผู้อยู่อุบลอยู่กรุงเทพอยู่ ร้อยเอ็ด
อืม
นั่นก็บ่ได้ปะข่อย
เราติดตาม
ตำรวจอีก ตำรวจอยู่อันร้อยเอ็ดนี่กับผู้หนึ่ง
อืม
อยากได้เมียลาวอันนั้น
โอ้
หมอตำรวจนั่นหักบ่อยากเอาอันคนแก่อยากได้อายุสิบเจ็ด สิบแปดปีนี่สิมาจดทะเบียนขึ้นโลดเอาโลด
เออ
มันหักมันบ่ หาให้นิดน้อยสิบเจ็ด สิบแปดนี่
มันยากเนาะนี่เนาะ
ยากได้คันว่าเฮามีลูกมีหลานนั่นเขาเฮ็ดจุบเจือก็พอเอาอยู่
พอเออแนะนำให้เนาะคันว่าลูกหลานเอง
เออแนะนำให้แปลว่ามาเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เฮ็ด อันนั้นเราว่าคันเอานั่นเราเฮ็ดบัตรไปสอกชนให้คักแน่ลีได้เราก็ดี
อืม
ก็พอเอาอยู่ดอกเอาเราก็
ถือว่าจดทะเบียนสมรสพักแน่ตู้เนาะ
อืมมาจดทะเบียนยังคักแน่
คัน แบบถ้าจะได้เมียเด็กน้อยนี่ต้องมาเบิ่งต้องมาหาให้เขาเห็นโตก่อนได้คันจั่งสิกล้าเอาเด็กน้อยนี่
อันนั่นแหละจังหวะนั้น
แบบเขาเห็นแล้วเขามักแล้วเขาเอาเด็กน้อยก็เฒ่าก็ย้าแต่เขาเอาหั้นนะเขาเห็นโตแล้วนะ
อืม เออ โอ้ยผู้มือนี่มันชวนหลายมันก็ บ่แม่นเว้าอันนั้นดอกอันผู้หญิงนั่นเขาบ่จักเอาแล้วอันเด็กน้อยซำกันนะมัน
แม่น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 
มัน มันบ่นั่นเอามันก็ได้ปะ
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่
เป็นแม่ห้างแม่หม้ายลางคนก็จะคิดแล้วคือบ่เจ้าเว้าแล้ว ก็ปะแล้วเป็นแม่ห้างแม่หม้ายคือกันกับบ้านอันนั้นน่ะบ่มีไผเอาใด
โอ
แม่ห้างนั่น้
เออ
มันบ่มีผู้เอานั่นน่ะ
อืม
เจ้าก็หาแล้วบัดนี้แม่นบ่แล้ว
แม่นละ
จำเป็นแล้วเฒ่าก็เอาบัดนี้อันนี้บ่มันสิเอานั่นน่ะ
อืม แม่นแม่นแม่น
พอได้อันว่าบ่แม่นหยังดอกพอได้เลี้ยงได้
แต่ว่า
กินกันไปนี่พอเบิดอายุหั่นแหละเห็นหยังก็ดี
อืม
มีความสุขเหรอพ่อตู้เนาะ
อืม ไผก็อายุบ่ฮอดร้อยจักคนดอกคู่มื้อนี่
แม่น
หายาก
หายากแล้วเออ
หกสิบเจ็ดสิบเลยยังหายากเลย
หกเจ็ดแปดสิบนี่ก็พอแห้งแล้ว
เออ
บ่อยากเห็นหุ่งทางไปแล้วคนน่ะ
แม่นอยู่
หรือว่าเอาเอาหอมเพียง
ว่าเรื่องทุกมื้อนี่เนาะ
อืม
มัน
อย่างนั้นดอก เรื่องคนนี่ คนเฮาจังว่าแม่นหยังกะ บ่แพ้อันความดีจักอันดอกเบิ่งโทษใช่อัน ผู้เมื่อ นี่ก่อนมันขึ้นรถแล้วบ่มันอยู่ในใช้เดี๋ยวนี้
เออแบบรักษามาเพิ่นดี
ไปปะเมียนอยู่ในคิวนี่ก็มาโลดตัวเองก็มันยากน้ำงัวน้ำอันนี้ล่ะ
เข้าไปเฝ้ามาเนาะ
พอไปพอมาเลย บอกเล่าว่าคันว่าเอาเมื่อแล้วนั้น มันบ่ได้อันหยังกะให้
สิกล้องที่บ่โพสเลยบ่นะ
ลงมาอีกมันบ่เช่าบ่ดีนะ
เออสิลบสิลบไม่เนี่ยมันลง
ดบออกมาบัดนี้
ลบโพสต์ไม่
นั่นคือนางอันนางคอนไปวันนี่นะเขาโพสต์แล้วลบบางแปดโมงกลางคืนนะ โพสต์ตอนนั้นแหละ
เลย
อ๋อบัดนี้เอามันคือแตกต่างกันว่าวะ
มีกระติก
สงสัยเราต้องมาที่แน่นอนวะ
เห็นจะโพสต์ไม่อีกบ่
อืมโพสต์แปดโมงกลางคืน โพสต์แล้วก็ลบออกตอนโพสต์กลางเว้นนะลบถิ่มมันบ่ได้เด้มันบ่ขึ้น
ครับบ่ได้ผู้เสียโปนี่สิย่าบ่ตู้หาเมียหรือสิเอาสิหาต่ออีกบ่
ก็หาต่อแล้ว
หาต่ออีกบ่
บ่ได้ยาได้ยานี่เอาเมียนี่บ่ได้ยาได้
อ่ะจนได้แล้วตู่เนาะ แล้วจนได้พุ่นเนาะ
เดี๋ยว บ่ได้ผู้เสียโปนี่สิสิยาสิยอมอ่ะนะ
บ่บ่ได้ยา
บ่ถอยตู้เนาะ
คอยสิมาหาเจ้าพาไปเบิ่งผู้อยู่บ้านโคกนี่อีก
เออ
โอ้สาสามีนา
คอยเออเออคอยสิให้เจ้าพาเขาไปโลด
ให้ แม่นๆไปเบิ่งซาวเชโปสเขาว่าแล้วก็ให้
เออเออเขาไปเบิ่ง
ให้ทางมันดีก่อนประตูทางมันโคกน้อยมันมันบ่จักบ่อยากดีปานใดหั้นนะทางมันแห้งก่อน
ไหนอะไรวะดีบาท
วันนี้มันแดดมันแดดวันนี้
จั่งไป อืม
เออมันแดดจังไปก็ได้
มันแดด วันนี้มาเลเซียโปมันแดดพอดีแหละ
อืม
เออเออ
นัดกันพออยู่ทางเขาบ้านพี่เหนือ
เออ
ถาอยู่หั่น
ยากดอกให้มึงเจ้าพาเขาไปเบิ่งนี่แหละไปเบิ่งแล้วมัน มันสิเอาบ่คนเฒ่าคือข่อยนี่ยันมันบ่เอา
ไปเบิ่งก่อนเนาะบ่ฮู้เด้ว่าเฮาก็
มันอยากหาคน ผู้ดีช้ำหันปานเดียวหั่นนะ
บางที
อื
เฒ่าก็บ่ได้เฒ่าหลายข่อยบ่เฒ่าหลายได้อายุห้าสิบปลายแล้ว ยันมันบ่เอาบัดนี้ อยาก
นี่แหละ
ย่านเขาจะได้วาง สาม สามสิบ
เขาอยากได้เด้ประตูอยากได้คนเลี้ยงอยากได้คนไปดูแลสิได้เขานะ
อืมคันอยากได้ดูแลน่ะคือคืออยู่
แบบนี้ได้
ค่อยบัด
แบบว่า
แบบไห้หน้าตะกร้าเพิ่นก็บ่มีว่าซี่เด้อตุ
อืม
อืมค่อยบัดมีนามีงัวมีควายมีเฮือน
อืม
คันว่าเอานั่นตกลงนั่นค่อยสิเอามาถึงแม่ได้
โอ
มาหมดเลยแม่นบ่
แม่แม่ตู้น่ะค่อยเอามาโลด
้
เออ
เรามีลูกแล้วเอาเรามาพอได้เอาลูกเอาหลานให้บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังก็ดีนะ
คะแน พอเรามาลิ้นนำหลานเราเนาะเราจะบ่คิดฮอดหลานเราเนาะ
มื้อเช้ามาแล้วก็พอได้เรานึ่งข้าวเฮ็ดกินให้เฮากินแม่นบ่เฮามีเวียกเฮาก็ไป
อืม อืมๆๆ
อืม
อืมเออจักแลน่ะแบบนี้เนาะแบบประตูเว้านี่
อืมแบบชั้นนะค่อยอยากได้นั่น
อ่าโอเคจังเนาะเอามาอยู่นำนี่
เห็นบ่ค่อยไปกับบ่าวบ่าวแหล่อยู่บ้านนั่นนั่นหมอหลายพาไปน่ะค่อยว่าสิเอา อันมาถึงแม่ แม่ตู้แม่หยังเราค่อยก็สิเอามาพร้อมค่อยว่า
อืม
บัดนี้พัดว่ามันคานมันสิโทรหา พี่เคยมันอยู่ผู้ไปเฮ็ด งานอยู่ เวียดนามพุ่น
โอ
ผู้นั้นมาพุ่นจังสิได้ขอเรานั่น
้
ค่อยเป็นคนใจฮ้อนบ่บ่บ่เมื่อเมื่อเมื่อออกแต่หันเลยชื่อไก่จนบ่ได้กินฮอดอันต้มไก่
อืม
อื
ซื้อไว้ซื่อๆ
มาแล้วก็ฮอดเฮือนหมอหลายแล้วมันก็โทรมามันว่าโพดอกเจ้ามันว่า
ม
คันว่าบ่มักก็ว่าบ่มักกว่ารถบ่กินฮอดต้มไก่มันว่าบ่แม่นเจ้าเว้า คือเจ้าบ่อยากได้ข่อยโอ้ยมันว่าข่อยก็ แม่นบ่อยากได้มันว่าข่อยก็ให้พี่เคยน่ะมาซะก่อนเพิ่นผู้เลี้ยง เพิ่นผู้เลี้ยงผู้เบิ่งข่อยมันว่า
โอ้
โยเคยนะมันบ่แม่นนั่น พ่อได้เฮ้ยว่ะเคย ไอ้เคย
อืม
เว้านั่นนี่แหละ ยา เลยมาบัดนี้หมอลายไปหาบนใหม่ให้อีก หาบนใหม่ไปแห้งเหอะกว่าเก่าอีก
แฮ่งเหอะบ่
เออไปต้มตุนอย่าง อันนั้นโย ยาเลยค่อยก็ดี
อืม
จึงว่าบัดนี้นั่นหาเองบัดนี้นะหาหมู่หาให้กันแน่นอนแหละ
อืม
ไปสิไปเบิ่งเองตู้บัดนี้เนาะ
อืมไปเบิ่งเองคันเฮาเฮามักเฮาก็ เว้า อันนั้น กันคันว่าบ่มักแล้วเฮาก็ว่าบ่เอา
คันมักนั่นก็ตามฮีตตามคองเขาเนาะเป็นจั่งใด
เป็นหยังเฮาบ่ทันได้เสียเงินเสียคำเสียแต่ น้ำมันรถเฮานี่
เสียแต่ค่ารถเนาะตู้
อืม
เออบ่ข่อยบ่ไปแล้วรถสายทางข่อยสิไปรถ ข่อยเองนี่รถใด
รถจักรไปเองเลยแม่นบ่
อืมรถจักรนี่รถไปรถ
โอ้ไปเชโปนนี่ขี่รถจักรบ่ไปตู้
รถจักรนี่แหล้ว
โอ
โอ้ยไป้ อันนี้ชำนี้ก็ฮอดถึง ของมันบ่แม่นเชโปนแท้นะมันภาคเชโปนลงมาพี่นะมันทิ
โอ้แต่ว่าขึ้นกับเมือง
เออ
ทิเชตะมวกนี่
เชโปนเนาะ
อืมหากมันขึ้นกับเชโปนเมืองเชโปน ຊີ້ນະ
เฮ็ดปวนอยู่มันก็พื้นเมืองอันนั้นอีกติ
ອືມ
แต่มันย้อนยอดมาทางบ้านเฮาพี่เนาะ
อืม
ອືມ ມັນຍອດມາທາງເຮົາພີ້
โอ
ແປວ່າມັນ້ ກາຍອັນເຊຕະມວກໄປອັນຮອດເມືອງພີນແລ້ວກໍມັນຕໍ່ກັນກັບເມືອງພີນນະ ອັນ
โอ้บ้านเขาน่ะเนาะ
ບ້ານ ເອີ ບ້ານເຂົານັ້ນ
อืม
คนชนเผ่าบ่หรือคนแบบผู้ไทยบ่ตุ
ຄົນ ຊົນເຜົ່າໃດ
คนชนเผ่า
ເອີ ແປວ່າຫຼຸດອັນທາງແວ່ບ້ານບໍ່ມາພີ້ເດ້ ບ້ານນາບໍ່ນັ້ນ
โอ้บ้านนาบอ
ເອີ ນາບໍ່ມັນກໍບໍ່ທັນຮອດເຊໂປນ
แม่นแม่น
ເຊໂປນໄກບ້ານບໍ່ໄປ
ย้อนยอดมาทางพี่เนาะ
ອືມ ມັນ ຍ້ອນມາທາງພີ້ນະ
อืม
ໄປຖາມຄັກແລ້ວ
ขี่รถจักรไป
ລົດຈັກແລ້ວ
ไปกับเบาแหล่สุดนั่นเด้ประตูขี่รถขี่รถยังไปซะ
ລົດຈັກນີ້ແຫຼ້ວ
ไปกับเบาแหล่ผู้เอาเมียมากันนี่ได้
ເອີ
ขี่รถจักรนี่ไปเนาะ
ລົດຈັກນີ້ໄດ້ຄ່ອຍໄປນັ້ນນະ
โอ
เออ้
เศร้าผักจักเทื่อตูจึงฮอด
ເອົ້າ ໄປແລ້ວກໍແລ່ນແຕ່ເຊໂນກໍຮອດເຊຕະໝວກ ກໍພັກຢູ່ຫັ້ນ ກິນເຂົ້າກິນຫຍັງຢູ່ຫັ້ນ ແລ້ວກໍແລ່ນ ເຂົ້າໄປບ້ານເຂົາ
เออ ผักแต่กินข้าวหั่นประตูแม่นบ่
ເອີ
เออ
กินข้าวเชียตะม่วง
ເອີ
มื้อนี้ออกจากเชียตะม่วงฮอดบ้านเขาเลย
ຮອດບ້ານເຂົາເລີຍ
โอ้